ก่อนจะเปิดแสงมืด8ใบอะ ไม่ขอมากวันนี้ขอผ่าแค่ทีเดียวพอเอาแค่ลุ้นทีเดียวพอไม่ขอเยอะเลย ปรากฏว่าไปเปิดให้คุณจอแล้วแบบ100ใบได้5ดาว2ตัวอะไรเงี้ยดูดดวงไปหมดเลยอย่างเงี้ย <laughs> หยอกหยอกหยอก ได้หมดอะดีใจใครได้ก็ดีใจ สวัสดีครับผม Batsmith คลิปนี้ตัดมาจาก live stream ผมนะครับผมจะ stream อยู่ทุกวันเวลา 2 ทุ่มนะครับถ้าใครว่างก็สามารถเข้าพูดคุยกันได้นะครับ โอเคมาอันนี้อยู่กับ ID ของคุณจรนะครับ เราไปส่องกันก่อนนะครับว่าเขาอยากได้ปีกนะครับแล้วก็เปิดแต่ scroll ส้มอย่างเดียวใช่ไหมครับคุณจร รบกวนแจ้งด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นเราต้องไปดู ก่อนว่าเขามีตัวอะไรแล้วบ้างนะจริงๆดูตรงนี้ดูยากนะครับไปดูตรงนี้แล้วกัน ดูง่ายๆเลยเขาบอกเขาอยากได้ปีกนะครับ คือขอ5ดาวอะไรก็ได้แล้วก็ขอปีกมา มาดูตรงนี้ ปึ๊บ มอนที่เขายังไม่มีก็คือ โห เปิดส้มกับธาตุครับโอเค ก็เป็น ส้มตรงนี้เนาะส้มกับธาตุอันนี้นะครับ ใช่ไหมธาตุน้ำไฟแล้วก็ลมเนาะเอามาดูกันว่าเขามีอะไรแล้วบ้างนะครับดูคร่าวๆดูคร่าวๆดูคร่าวๆดูอันนี้ง่ายสุดแต่ว่าบาง ID ก็ดูไม่ได้นะครับถ้าเป็น ID ซื้อต่อเข้ามาบางทีมันโดนกินไปอย่างผม <laughs> มีตัวเนี้ยแต่ว่าโดนกิน ตัวนี้นะครับอันนี้คือที่เขายังไม่มีนะครับเป็นอไฟนะล่มไฟ อาร์คไฟ จินไฟนะ แล้วก็มือไฟน้องกระเป๋า โอเคถ้าไม่ออกตามนี้คือจะสมใจเขาเพราะเขาอยากได้ปีกนะครับเขาอยากได้ปีก คี น้ำ อุ้ย ขอบคุณสำหรับ Subscribe ครับผมสวัสดีคุณทวีชัย สวัสดีคุณทวีชัยครับผมรอ cooldown 1 นาทีนะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับผม อ๋อเรายังไม่ได้ตัวใหม่เลยสักตัวหนึ่งเลย <laughs> น้องแฝดลมนะครับแล้วก็อุ้ยเรามีตัวนี้แล้วอ๋อยังไม่มีนี่หว่า ผมไม่อยากได้ไอ้นี่ โอเคประมาณนี้นะคร่าวๆมาเลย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  เปิดไล่ไปแล้วกันเนาะอันนี้เนาะแล้วก็เปิดไล่ตรงนี้นะครับขึ้นไป ขอให้ได้ปีกสมดังใจนึกนะครับผมก็กินโอลิเวอร์ลมไปแล้วครับเมื่อก่อนมันกาก <laughs> ไม่คิดว่ามันจะ buff มาแล้วเก่งใช่ ID ผมนี่กินทั้งนกแก้วลมนกแก้วลมนี่แม่งโคตรเก่งกันนะตอนนี้อารีนานกแก้วลมโซเนียแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ ID ผมอะ คนเก่าเขากินไปเยอะมากโอเคมาขอให้ได้ขอให้ได้ปีกขอให้ได้ปีกนะครับผมมา ไป ถ้าไม่ได้อย่าว่ากันนะอย่าโกรธกันนะไป เบาๆไปก่อนเปิดไล่เกลือไปก่อน2 ครั้ง 3 ครั้งใช่ไหม จริงๆแล้วช่องผมมักจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งผมค่อนข้างจะชอบเขานะทุกครั้งที่ผมเปิดกาชาเขาจะมาบอกว่าให้ท่องคาถาด้วยผมจะท่องคาถาให้กับ คุณจอนะครับผมอปติเยอปติเทเทนา มาเลย ก่อนอื่นเราต้องผ่าก่อนนะมาก่อนเลยมาก่อนเลยเราจะได้คลายความกดดัน <laughs> โอ้โหยังไม่ผ่าเหรอ ขอ5ดาวมาเลยได้ไหมเราจะได้คลายความกดดันไง เพราะว่า100ใบหรือ90ใบเนี่ย1ผ่ามันก็ถือว่าโอเคแล้วกระตุกด้วย พาย คือถ้ามาเลยเนี่ยเราจะคลายความกดดันไงเราจะเปิดได้อย่างแบบชิวๆอะดิ มาเลยได้ปะ ตึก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 ฟ้าผ่ามาหน่อยฟ้าผ่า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 ก็แย่ <laughs> ไป เอ้ยขอมาหน่อยเขาไม่ได้อยากได้ตัวใหม่ตัวเก่งอะไรเลยเขาอยากได้แค่ปีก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  มันลื่นนะเดี๋ยวนี้ อารมณ์ด้วยละมั้งเนี่ยเอ้ยแต่ตัวนี้ตัวเก่งนะตัวนี้ตัวเก่งนะ การซิกวอลเก่งมาอ้าวแล้วผ่าพร้อมกันสอง แล้วมันเป็นธาตุเดียวกันหมดเลยนะคือตอนเนี้ยผ่าสี่ดาวออกแต่ธาตุลมล้วนๆเลยนะ ถ้าหากว่าผ่ามาแล้วกระตุกคือมันมีโอกาสที่จะเป็นธาตุน้ำก็ได้ธาตุไฟก็ได้นะครับผม ไม่ได้ท่องอปัจจิเยเลย น้ำมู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  <laughs> เราอยู่ที่ผิดหรือเปล่า เราอยู่แนวผิดหรือเปล่าเราเปลี่ยนแนวไหมเป็นแนวแบบแนวยอดนิยมไหม เขาบอกว่าแนวเนี้ยของดีดิ เนี่ยแนวเนี้ย แล้วก็แท่นเรายังเชื่อมั่นแท่นนี้ก่อนนะ เอาสักหนึ่งทีแล้วแท่นนี้ไม่มาเลยเราเปลี่ยนแท่นปึ๊บ ปึ๊บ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 เอาว่ะมันลื่นนะเดียนเป็นธาตุลมอีกแล้ว ไม่ธาตุลมอีกแล้วไม่ออกธาตุอื่นเลยเหรออันนี้คือสกอร์ธาตุลมเหรอฮัลโหล เดี๋ยว <laughs> อันนี้มันคือสกอร์ธาตุลมเหรอเช็ดอะไรวะนะ มันเป็นตะกอธาตุลมเหรอรวมธาตุลม ตึกตึกตึกวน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 ผมเห็นมีคนวน1 2 3 4 5 6 7 8 9มาเลย มาเลย มาเลย มาเลยมาแล้ว มันเป็นตะกอธาตุลมหรือเปล่าพาหน่อยพาก่อนเพื่อนโหเอ้ยกระตุกเล็กๆมันมาอีกแล้ว <laughs> เสด็จพ่อกากอย อะไรวะนะ อะไรวะนะ ผมว่าแท่นนี้มันไม่ค่อยผมไม่ค่อยชอบแท่นนี้เท่าไหร่ผมชอบแท่นนี้มากกว่า มันแต่5ดาวตรงนี้แหละครับแชท ลาคูนี่ ไม่กระตุกอ่ะ อาจจะเป็นธาตุน้ำนะแต่เมื่อกี้กระตุกเล็กๆแต่เราไม่ได้ทันสังเกตโอเคต่อไปนี้ถ้ากระตุกแรงนี่คือ5ดาวแน่นอน <laughs> สุดท้ายแล้ว ไม่นะ ไม่นะ ไม่กระตุกด้วยฮอรัสวะฮอรัสแสงแชท <laughs> ฮอรัสแสงก็แย่แล้ว ไม่ได้ไม่เป็นไรครับผมไม่ซีเรียสผมอยากให้ได้ดิ อันนี้เหมือน อันนี้คือเขามียังอะแชท เมื่อกี้ที่เราดูกันคือมียัง เอาเรื่องนะ93ใบออกนะ เอาเรื่องนะเนี่ย โอ้ยหมอหนุ่มคนนี้มันดวงดีอยู่นะ ดูไปดูไปดู ดูว่ะ โอเคซ้ำครับเรียบร้อยอ้าวได้ปีกไงโอเคปะเอ้ยได้ปีกดีใจด้วยครับผมได้ปีกแลกเลยไหม แลกเลยไหมปีกอะ หรือว่าเอาไว้ก่อนเผื่อแบบจะไปเน้นย้ำธาตุไหนอะไรเงี้ย แล้วสรุปนี่คือเปิดต่อไหมถ้าเป็นผมนะจะเก็บปีกไว้แลกตอนที่แบบอย่างเงี้ยสมมติอยากได้ธาตุลมผมจะเก็บธาตุลมก่อนเลย100ใบ แล้วค่อยไปแลกปีก แล้วค่อยมาเปิดตรงนี้เพราะว่าเราจะมีโอกาสเลือกได้มากกว่าเนาะ เอาแต่ว่ามันเป็นไปตามจุดประสงค์ไม่ใช่หรออยากได้ซ้ำไม่เหรอเอาไว้ก่อนใช่ไหมโอเคอันนี้ไม่เปิดแล้วเนาะใช่ปะถูกปะ ไม่เปิดต่อแล้วนะเก็บไว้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 
A few moments later.
โอเคมาอันนี้ผมก็มี scroll ประมาณนี้เนาะแล้วก็อันนี้ยังไม่เปิดนะครับรอ collab นะอันนี้ก็รอ collab เหมือนกันนะอันนี้ก็รอ collab นะครับเดี๋ยวจะเปิดอันนี้เลยนะทั้งหมด8ใบนะครับส่วน scroll ธาตุพวกนี้คือเดี๋ยว collab มาคือผมจะเปิด ธาตุทั้งหมดนะครับยกเว้นธาตุลมนะจะไม่เปิดจะเก็บดองไว้ยาวๆแล้วก็ตอนนี้นะผมดอง scroll มา17วันนะครับได้ประมาณ190กว่านะ อันนี้คือสายฟรีเลยนะ เกมมันค่อนข้างจะแจกเยอะอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นที่ผมเคยบอกว่าเดือนละ300ใบนี่คือมันเกินแน่ๆนะครับตอนนี้เพราะว่ามันมีการปรับมาเนาะแล้วก็อันนี้วันพุธนะวันพุธหน้านะครับเดี๋ยวเรามาเปิดอันนี้กันนะ เนี่ย3อันนี้นะครับวันพุธหน้าเนาะผมอยากได้อย่างที่บอกนะครับผมใบสันลมตัวนี้นะ อ่ะเราไปกันเลยไหม ขอผ่าเดียวขอผ่าเดียวให้ได้ลุ้นอ่ะนะ แล้วไม่กดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะกดแค่ อันนี้อย่างเดียว กดนี้ก่อนก็ได้ ป๊อป โอ้โหมันผ่าว่ะอันนี้ผ่าว่ะ ขอกดอันนี้จนกว่าไม่ผ่า มันจะมีไหมแบบกดแล้วมันไม่ผ่า เฮ้ยอันนี้ไม่ผ่า ไม่ผ่าแล้วก็ ไปเลยครับ หนึ่งเหมียว เหมียวสองเอ้ย โอ้ยขอนผีสิง ขอนผีสิง วนวนวน 1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็กด แท่นบูชา ไปไม่ผ่า ไม่ผ่า ไม่ผ่าไม่ผ่า ผ่าขอผ่าเดียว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  โอมอปัตติเยมือไม่ผ่าแล้ว ลุ้นนะดิเช็ดลุ้นขอผ่าเดียวขอผ่าเดียวอะไรก็ได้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  อะไรก็ได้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 ขอผ่าหน่อย แม่มดมืดแม่มดมืด ขอผ่าหน่อยขอผ่าหน่อยนะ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 ผ่าเดียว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  ผ่าเดียวไม่ผ่า หาผู้มืด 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 เต๋า แต่เป็นเต๋ามืดอะดิสุดท้ายแล้วแชท สุดท้าย โอ้โหไม่ผ่าจบแล้ว <laughs> ชีวิต เต๋าสองตัวเต๋ามืดกับเต๋ามืดเรียบร้อย จบแล้ว <laughs> โอ้เอ้ยแย่จังเลย <laughs> เซ็งวะ
จบไปเลยแล้วกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ลาไปเลยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ